อสองเด้งใช่ตอนขามาผมซื้อไป5 วันใช่ปะ เท่าไหร่200แต่ไม่รู้มันเป็นไร ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะมานี่ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย น้ำตาจะไหล200บวก299
อ๋อ ทีบีบอกว่า
โรมมิ่งมันแพง
ทีบีบอกว่าอันที่ซื้อมาน้องๆอันเทอร่านั่นแหละ
ครับ
ซื้อเรียบร้อย
อันนี้เหรอ
อันที่ซื้อมาใช่ใช่ใช่ โทรไปถามชีโทรไปถามชีเจนว่าจะเอาไหมชีเจนไม่รับ เสียใจด้วยนะเจน
ซื้ออะไรมาฝากไหมถ้าเกิดซื้อไปฝากคนหนึ่งเท่ากับต้องฝากทั้งหมดเพราะฉะนั้น ไม่ซื้อ
เราเอาอากาศใส่ถุงไปไหม
<laughs> ผัดกันดม
ถ่ายรูปไปฝาก Yong-yutt กินจืดเก่งเนาะ
น่าจะชิน
หรือว่าอันนี้มันเปรี้ยวไป
อันนี้เปรี้ยว
มันต้องกินกับกิมจิรสจัดอะไม่ใช่ถูก กิมจิแต่ละร้านรสชาติไม่เหมือนกันเลย
ใช่ไหม เนี่ย3-4 ร้านแล้วโบทกินยังไม่เหมือนกันเลย เมื่อเช้ากินในตรงนั้นก็ไม่เหมือน จานนั้นกลางๆ กินง่าย
กรอบๆไหม อันนี้เพราะว่าของเขาจืดเขาก็เลยแบบ รสเขาต้องจัดหน่อย
สบายดีหรือ อันตัวข้านั้นสบายดีแล้วเจ้าล่ะ สบายดีหรือ นี่เป็นคนจากกรุงเก่าปะเนี่ย ทำงานก่อนนะสู้ๆครับ เดี๋ยวผมก็กินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมก็ไปละ คิดถึง เดี๋ยวกลับแล้วกลับวันนี้เลย คุณหนูนะ <laughs> อร่อยไหมมันจืดๆแต่กินง่ายมันเป็นเอ็น โบทซื้อเอ็นมาจากร้านเนื้อร้านนั้นโบทยังไม่ได้ทำ
ร้านเนื้อ
ร้านเนื้อเอ็นวัว
อ้าวเหรอซื้อมาด้วยเหรอซื้อมาทำไมอ่ะ
ใช่ ซื้อมาก็อยากแบบว่าเอามาตุ๋นกับผักกาดดองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ขี้เกียจตุ๋น ขี้เกียจเฝ้า
ไม่เคยกินตุ๋นปลาฝากกันดอง
อร่อยพี่
กินแต่ ต้มยำ
อืม
กับไก่แกงกะหรี่
อ๋อ อ๋อ มันตุ๋นนานปะ เวลาตุ๋น บัวน่ะไม่เคยแต่ว่าเคยกิน
30 นาที
30
ถ้าต้มไปเรื่อย
ที่ถึงแล้ว ดูแก้มอิ่มน่าจับจัง
ๆเราหน้าบวมเหรอ เมื่อวาน Yong_yutt กินมาม่าเมื่อวานกินลำยัน
แม่ต้ม เห็นด้วยว่าโมคือพยายามกินให้ตรงนั้นนะพื้นที่ตรงนั้นมันว่าง
แล้วกินหมดปะ
ก็กินกับไม่หมด กินกับแม่แอด แบ่งกันไปกับมดคีบไปสองคีบมั้งพักหนึ่งพอเหมือนเห็นเหมือนจะใกล้หมดเขาต้มมาอีกหม้อหนึ่ง
เลยแบบกรี๊ด
โอโอพอเลย <laughs> เอาไว้ก่อนละกัน
ค่ะ
แสดงว่าเหมือนเขาคอยมองเราอยู่อะ
ฉันโตมากับที่แบบนั้นอะ ที่ที่แบบว่าอยู่ในเมืองที่ไม่มีใครแล้วอยู่ๆเขาก็แบบ พวกเขาก็เข้ามาเลี้ยงดูอะ
ฮะ
เลยแบบ คือคนบอกคนเกาหลีใจร้ายหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่ใจร้ายก็มีแหละแบบเหมือนคู่ค้าหรืออะไรหรือแบบคนที่แบบทำงานด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเจอบ้านเนี้ยคือยอมเลยว่าแบบ
อืม
น่ารักทั้งบ้าน
น่ารักน่ารักจริง ต้องแบบ ต้องอิ่มต้องถ้าอิ่มคือต้องแสดงว่าอิ่มจริงๆอย่าไม่งั้นก็จะมาเรื่อยๆอืม
ใช่ๆแต่ว่า อิ่มต้องบอกเขาว่าแบบ อิ่มแล้วกินไม่ได้หรือว่าต้องบอกเขาว่า พรุ่งนี้มีถ่ายงานหรืออะไรเขาเข้าใจเขาจะเข้าใจแบบอันนี้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาเขาจะพยายาม อยากให้กินอิ่มนอนหลับอ่ะ เหมือนแม่จริงๆอ่ะ
ฮะ อร่อยไหมอร่อยครับ
ที่ไทยมีขายนะ
เปรี้ยวๆ อันนี้เหรอ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อยู่ เมืองร้านที่รู้อ่ะ อยู่ใน เอกมัย
อืม
เข้าจากเอกมัยไปปากซอยหน่อยนึงแล้วก็เลี้ยวเข้าไปหน่อย เป็นร้านอาหารเการ้านนั้นก็ร้านอาหารเกาหลีอันนั้นก็อร่อย เมนูชื่อโดคานิทัง
โดคานิทัง เอ็น เอ็นงัว
เอ็นวัวในซุปกระดูกวัว พี่ว่ามันกินอะไรดูแดงแจ๋
โบทเห็นนั่งดูมันใส่พริกเพิ่มอะไรของมันไม่รู้
เมื่อกี้เดินไปที่ซุปเปอร์ละมันมีไอ้ตรงแคนไดข้างล่าง มันมีซอสจากไทยอยู่ใช่ไหมแต่มันไม่มีซอสซีฟู้ด
อืม อ๋อ
เราจะเดินกลับไปซื้อไอ้นี่ดีป่ะ เดี๋ยวนี้จะไปกินหอย
ซีฟู้ดเหรอ
เดินไปหาซื้อแบบ
ทดแทน
เลมอนกับพริก ที่ร้านมีกระเทียมไหม เราเอาเลมอนไปเอง
อ๋อ
จะได้ อร่อยหน่อย
อยากได้ตอกปอก เมื่อวานกินตอกตอกย่าง อร่อยดี ชอบเบฟกี้อะไรนะ ชอบอะไรนะ ชอบแอลยี่ห้อไหน
เลมอนเป็นโรคไง
อ๋ออืมถ้ากินอะ โบทจะกิน feel ที่เป็น กินง่ายๆอะ นิ่มๆไม่ขมอะ ที่เป็นผลไม้อะไรเงี้ย เราไปยี่ห้อมา กินไปเรื่อยครับ
พูดยี่ห้อไม่ได้เพราะว่าลูกค้ายังไม่เข้า
อ๋อ เปล่าไม่มีด้วย <laughs> ไม่มีด้วยแบบว่า
ที่ไทยเขาไม่นี่ใช่ไหม
ต้องกินเท่านี้เท่านี้เองขอบคุณครับ
กินไม่พอนี่กินไม่หมด
นะครับ ปอบหนูหน่อยหนูเพิ่งเลิกกับแฟน
เออ
น้องก็หาใหม่ดิ แมวยัง ไม่ได้กินเหล้า
เราไม่
แต่จริงๆถ้าแบบ เหมือนจะมาช้อปปิ้งมดว่ามาแค่ห้างเนี้ยก็ได้หมดทุกอย่าง มีทุกอย่างเลย แต่มันก็เป็นของที่เจอได้ทุกเมืองอ่ะ
แค่ไม่ได้เดินเฉยๆความสนุกสนานของเกาหลีคือเดินเล่น อืม หรืออยากไปโรดิโอไหม มีร้าน resale อยู่
อืม
แต่ก็ไม่เยอะตัวของผู้หญิง
ไปได้ครับเขาก็ไม่รู้จะไปไหนแล้ว กินอะไร ซุปขาวๆเนี่ย มันเป็นไข่เอ็น ได้เสื้อเกาหลีปะเราไม่ได้ซื้อเสื้อเลยอะ เราซื้อกางเกงวอร์ม ที่ซื้อเองอะนะ เราเพราะว่าเอาไปไม่มีตู้ใส่แล้ว มื้อแรกของวันนี้ไหมไม่ นี่มื้อที่สอง
ฮัลโหลค่ะ ว่าไงคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ อ๋อไม่เป็นไร แม่จะบอกว่า ในห้องนอนลูกอะ ในห้องนอนลูก ในตะกร้าที่ลูกอาบน้ำอะ โฟมล้างหน้าหลอดใหม่ แม่ไปเอาหลอดมาใหม่แล้วก็
ขอบคุณครับ อร่อยเหมือนต้มเล้ง
เหมือนอันเดิม
จริงๆถ้าปรุงเป็นต้มยำเนี่ย แซ่บเลย
ขอบคุณมากแต่พ่อมีใช่ไหม แต่ป๊าป๊ามี เพราะป๊าจะไปบุญถาวร
ที่ไหนใครเขาบอกที่กันเวลาไลฟ์
โอเค อ่าโอเค
ก็โดนตามมาทำลายร่างกายทำไงล่ะยิ่งเป็นคน ปากไวแบบนี้ด้วย
ของหนูคืออันเดิมเลยที่หนูบอก500 อ่ะ
คนเขาก็เพ่งเล็ง
ที่หนูส่งรูปให้
ว่าถึงทีเมื่อไหร่นะ
เอ้ยไม่ใช่บุญถาวร
จะเอาให้หนัก
ไม่ใช่บุญถาวรหนูดูที่ไทยวัสดุ ใช่ใช่เขา โอเค ได้